สกปรกล้างของเครื่องตัวนี้
เครื่องตัดหญ้าสะพาย
อันนี้ล้างแล้วใช่ไหมครับ
ล้างแล้วครับ
อันนี้ล้างแล้วสะอาดนะถ้ายังไม่ล้างจะสกปรกนี้ เป่าครับเป่าครับ เราเป่าข้างล่างครับ ว่างานมันสกปรกครับ ข้างล่างเป็นข้าวสกปรกอยู่แล้วล่าง
ทำความสะอาด
เป็นการล้างนี่ไม่คลิปนะ
เอาไปอะไรร่วงเยอะอะไรร่วงเยอะ
อะไรตกนะมีอะไรตกด้วยครับ
พวกนี้เริ่มอยู่กับพ่อตัวเองเลย
ใช้ชีวิตในครอบครัว
ไม่เจอแล้วปล่อยมัน
อยากจะประสบความจะมีการที่จะพยายามที่จะแก้ปัญหาความ
อ่ะโอเคฮะ
ไม่เหมือนกัน
นี่ยังไม่มีดันเลยเปิดเสียง ทำไมมันไม่ดึงมือหรอ
ดึงเบาๆดึงดูแค่ว่ามันมีจังหวะไหมมันมีจังหวะอยู่ จะดูวาล์วก่อน
จังหวะอัดไหม
นี่อย่างแรกคือเขาขันไม่สุดนะแหวนอัดไม่ยุบเลย
เออว่ะ
เห็นไหม
ไม่สุด
อัดไม่ยุบยุบเลย
เราก็ต้องใช้ แปรงขดลวดที่ ผ่าน การสงครามมาเวลานานขัดนะ
อันนี้สายหักหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ เช็คดูนะ
มีสวยแล้ว
แจมครับไฟมาแล้วครับแจมแจมฮะ ไฟมานะฮะลูกสูบอัดนะครับ ไฟมาน้ำมันช็อต เราทำการรื้อนะ รื้อฝาบนนะ
เขามีความชาตินิยม
เราใช้ ดอกสว่านไม่ใช่ดิ ซากุไรนะฮะเปรียบ
ซากุไร
ครับที่บินครับบิน
มันจะเอล ซากุไรโอ้
ยทั้งมันนอกเนี่ย
รุ่นเก่า
มึงจบมาจากไหนเนี่ย
โดนจากที่เดียวกับมึง
มึงจะบอกอย่างนั้นได้เหี้ยเสียหมด
ซากุไร โอ้ยเนี่ยมันเอาไหม
มึงไปเรียนมาจากโรงเรียนอะไรมาเนี่ยซากุไรเนี่ย
เหี้ยจะบอกนะที่เดียวกับมึง จริงๆมาดูฮะมาดูนะครับว่าเบายันไหมฮะ เช็คเบายันครับ โอเคฮะยัน
ยังไม่ได้จังหวะเลย
ยันครับ
ยันกระผีเนี่ยไม่มีตีนเลยเนี่ย
ยันนะ ยันนี้ต้องตั้งวาล์วใหม่ครับ ระยะห่างไอ้ที่เดี๋ยวอะไรครับ
จำไม่ได้อะ ใช้ความรู้สึก 0.1 0.1เรายังไม่ได้ตั้งเลย
ทั้งสองตัวเลยไหมครับ
ยันอย่างเดียวเลย
มันมีจุด mark ครับ จุด mark ที่อยู่ไหนครับ
เอาวาดียัน
ไอ้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งจะด่วน อะไรมันออกมาไม่ครบเดี๋ยวประกอบแล้วมันจะไม่ดี
ลูกอัดอยู่ในจังหวะโอเวอร์แลปตรงไหนครับ
มาเนี่ย นี่ดูตรงนี้มันจะมีลูกศรอยู่ นะจะมีลูกศรอยู่พอเราลิ้นอ่ะ
ครับ
ดีไหมนั่นแหละเราต้องชี้สุด
อ๋อนี่คือจังหวะ
ชี้สุดได้
อันนี้คือชี้บนอัดเลย
ใช่จะเป็นจังหวะอัดสุด แล้วเนี่ยมันจะเป็นอะไรแล้วเนี่ยวาล์วไอ้เสียปกติวาล์วไอดีมันยัน
อ้าวยันครับ
ยันเพราะว่าเนื่องจากอย่างแรกก็คือเครื่องเขาไม่มีกรองอากาศใช้กรองอากาศคราวนี้มันก็ทำให้ฝุ่นเข้าพอฝุ่นเข้าปุ๊บวาล์วก็สึกมันก็พอวาล์วสึกปุ๊บก็ทำให้วาล์วไอดียัน
ครับ
พอ อยันปุ๊บใช่ไหม พอยันปุ๊บมันก็เวลาเราติดเครื่องจะติดยาก ติดยากเร่งก็จะเร่งได้ไม่ดีไม่ smooth ทำงานไม่ดี ก็ต้องตั้งวาล์ว
อือฮึ โอเคครับขอบคุณครับมีตั้งวาล์ว
แกหายไปไหน ส่วนมากตั้งวาล์วก็ต้องไอ้นี่มัน ID 0.10 ไอเสีย 0.12
เดี๋ยว ห่างกันแค่ 0.01
นิดเดียวอ่ะตรงนี้
ทำไมฮิตเลอร์ถึง
ถ้าเราไม่ใช้ feeler gauge ก็ได้เราใช้การ
แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นตัวสูงใหญ่หน้าเกรงขามอะไร
ความรู้สึกก็ได้
ไม่เอาครับเรามาตรฐานครับ
มาตรฐานครับอยู่ ตามความรู้สึก
หนึ่งต่อความรู้สึก
Discover เฮ้ยเอาฮิตเลอร์อันเนี้ยสิ่งเนี้ยที่ไม่ได้พูดเองแต่คนพูดเนี่ยคือศาสตราจารย์เอียนเคชอซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ช่วงนี้เลยนะครับในออกซฟอร์ดบอกว่า
ธุรกิจแล้วไงฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
นั่นคือครั้งที่ฮิตเลอร์ได้รู้ว่าเขาสามารถโน้มน้าวใครก็ได้แม้แต่สหรัฐซึ่งถือกฎหมาย
ตั้งวาล์วโดยไม่ใช้ธุรกิจ หนึ่งต่อความรู้สึก
เพราะว่าปกติแล้วไอดีต้องชิดไฟเสียเอาเดี๋ยวลองจับดูครับ
และสามารถที่จะให้คนเชื่อได้ปรากฏว่าจริงๆถูก5 ปีแต่
เขย่า ที่เราลอง
เช็คก่อนครับไอเสีย
9 เดือน
อืม
หย่อนครับ
ไอเสียมันจะห่างๆหน่อย
ครับไอดี
อย่าลืมว่าไอเสียมันจะร้อนครับมันจะร้อนปุ๊บมันจะยืดอีก
ที่เขาเนี่ย
ไอดีตึงครับไอเสียหย่อนครับ
คือในขณะที่คนต่างประเทศจะไม่
แต่ตอนแรกที่มันแน่นเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เนี่ยพอดีแล้ว
เอาแค่นี้ใช่ไหมครับล็อกยังครับ
ใช่ครับ ล็อกแล้วครับ
โอเคครับ
มีด้วยกัน2คน
นี่คาราบาว
ซึ่งไมค์เขาเนี่ยทีนี้มาในช่วงคนเดียวเราไวมารีพับลิก
เฮ้ยแม่ง
เราต้องมีผู้นำที่เข้มแข็ง
ตั้งมุกไปมันตก
แล้วก็เขาสองคำที่ถือว่า
ไม่ตลกนะแบบช่าง
เอาอย่าเพิ่งดี
มึงมีลบหลู่อ่ะ
เลเบน
ไม่ลบ
แปลว่า
เอาไว้บ้าง
เราจะ
กูก็ช่าง
บุกพื้นที่ด้วยกำลัง
ทั้งที่ทำงาน5 โมงเช้าเลิกบ่าย 2
โอ้จบงานแล้วไง
ชนชาติเราเป็นชาติอารยะ
ทำงานจริงหรือเปล่าวะ คุ้มมันคุ้มค่าแรงไหมเนี่ย
จริงจริงจริง
อารยะที่เราได้ยินเนี่ยก็คืออารยะ
กูมีอะไรจะบอก
ว่า
หกเหลี่ยมหาย
ไม่หายอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่หกเหลี่ยมไอ้เหี้ยน็อตหายไปไหนตัวนึง
คือข้อแม้นี้ กันได้แต่ว่า
ไอ้น็อตจริงไม่ใส่
1930 ครั้งขึ้นเป็น 18% จากนั้น 1932กลายเป็นพรรคที่คะแนนเสียงเยอะที่สุด
นี่ เขาปิงต้องใช้ไม่ได้
เจ้าตัวไปปราศัยทุกคน
ใช่
ตั้ง
ดูดิอารมณ์รุนเลยอะไปทุนยิงงั้นบทบาทการ propaganda ในยุคนั้นสำคัญมากทีนี้เราอยากจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง
ประกอบขาประกอบขาต้องดู
หลักการที่เขาใช้อ่ะ
ถอดรหัสมา
ปกติกูไม่บอกใครนะ
ถอดรหัสการ
มีโค้ด
เนี่ยประกอบขาเนี่ยขาต้อง
โฆษณาชวนเชื่อการ propaganda เนี่ยค่ะคือเขาโฆษณาชวนเชื่อด้วยการหาแพะรับบาป
ดูขาสองข้างให้มันขนานกัน ซ้ายขวาให้มันขนานกัน
ก็คือ
ถ้าไอ้ตัวนี้
ชี้เป้าไปที่ชาวยิว
กระดกสูงจะทำให้น้ำมันจ่ายมาก
แพะรับบาปสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองก็คือความเป็นเยอรมันความเป็นชาตินิยมอย่างเงี้ย
ถ้ากระดกลงล่างจะทำให้น้ำมันบาง
ใช่อันนี้ตรงไปตรงมาเลยว่าเหมือนกับแบ่งผู้ร้ายพระเอก
ค่ะ อ่
ก็คือ
เวลาเราใส่ปุ๊บ
า
อันนี้พวกเรายิ่งใหญ่
ปลายสปริงต้องให้เข้าร่องตรงนี้
แล้วก็เหมือนโฆษณาชวนเชื่อของเขาว่าเขาก็จะมีตัวละครสำคัญพอลโยเซฟเกเบิลส์
ปลายสปริงต้องให้เข้าร่องตรงนี้
เกเบลส์
เดินไป
ซึ่งก็เป็นผู้แบบทำโฆษณาชวนเชื่อคิดเทคนิคการเปลี่ยนสื่อการควบคุมสื่อโยเซฟเกเบลส์เป็นหลักเลยครับ
เรียบร้อย แต่ช่วงแล้วก็ขัด
วิธีการของเขาใส่ร้ายป้ายสีซ้ำๆพูดซ้ำๆเหมือนที่ดรวิทย์บอกว่ามันคือการหลอนคนในสังคม
ตรงนี้ ดีกว่าไหม
ไปต่อจิ๊กซอว์ในหัวคนตอนนี้
โจมตีเป้าหมายให้ร้ายคนนั้นๆแล้วก็พูดย้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ไหม
แม่งก็จิ๊บเลยเหี้ย พวกงานละเอียด
ถ้าลูกตาดูหัวตรงนี้
ดรวิทย์ว่า ชอบฟังเรื่อง
อันนี้แผ่นแดง ก็ยังใช้ได้อยู่
ชอบฟังเรื่องไม่ดีของฝ่ายตรงข้าม
ให้ดูให้ส่องกับไฟ ดูซิถ้าว่าแผ่นมันรั่วไหม
นั่นแหละ เรา
ถ้าไม่รั่วใช้ได้แต่ต้องจับด้วยว่ามันยังนิ่มอยู่ไหมยังขยับได้อยู่ไหมถ้ามียังขยับได้อยู่ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ถ้า
จากเดิมคน
แยก
จะเปลี่ยนก็ได้
ชัดเจนเป็นสองฝ่าย
แต่ต้องดูที่ลูกค้าด้วยว่าลูกค้ามีงบไหม
เราเป็นกลางไม่ได้ละ
เพราะว่าชุดหนึ่งมันก็
ต้องมีฝ่ายธรรมะฝ่ายอะไร
ราคามันก็พอสมควร
แต่ฝ่าย
ใส่แล้วอันนี้แผ่นปั๊มอีกตัวนึง
อีกฝ่ายนะครับ
เราตัวนึงเราก็เช็คเหมือนกันเราก็ดูก่อนว่ามันยังนิ่มอยู่ไหมยังขยับได้อยู่ไหมถ้าขยับได้ก็ให้ส่องกับไฟ
ทีนี้ ก็คือจะกลายเป็นชาวยิวชี้เป้า
ดูว่ามันรั่วไหม
โจมตีตราณเวลานั้นทีนี้มีการตั้งฉายาด้วยตั้งฉายาที่เรายกตัวอย่างได้ไหมการตั้งฉายาสมัยที่แบบฮิตเลอร์พยายามที่จะหลอนคนในสังคม
นี่มันไม่รั่วไม่รั่วใช้ได้ แล้วเวลาประกอบจะมีรูร่องมันก็ให้มันใส่ไม่ลงรูร่องมัน แค่นั้นเลย เดี๋ยวเอาอันนี้มา
เขาไม่แค่ การวาด การใช้อุปมาอุปไมยนะครับคือบางทีเช่นคนยิวที่เป็น แต่ผมกันเขาใช้ไม่ใช่แค่ เขาใช้ visual ใช้
เรื่องดีแชมพูแม่งเกลียดทำนะเดี๋ยวดู
เลยครับว่าเป็นแบบ คนอยากจะสนใจจริงๆนะ
แต่มันแล้วชอบ
เป็นต้นเขามีหลากหลายเทคนิคมากครับ
แล้วพอปิด
เราจะใช้ตัวนี้ขัดก็อย่าไปขัดจนมันตึ๊กเลยนะ
ต้นไม้ต้นไม้
มันจะทำให้เกลียวเสีย
ไม่มีพื้นฐานของความเป็นจริง
พอมาขังตึงอีกทีนึง
แล้วเราขัดนิดนึง
อยากจะให้ข้อมูลอะไรอยากจะให้คนเชื่ออะไรก็พูดจริงไม่จริงไม่รู้พูดซ้ำๆๆ
อย่างเช่น อย่างที่เมื่อสักครู่บอกเห็นคนที่ดูดีกว่าเขาอาจจะเป็นคนเก่งก็ได้นะไม่ใช่ครับ ผมบอกมัน
เราขัดตรงร่องแบบนี้
ดูกัน
เข้าไป
เราทำอะไรบ้างใส่เข้าไปแก้ความจริง
สำคัญมากในยุคนั้นการเข้าข้อมูลสื่อยุคนั้นมันทำได้
ช่องทางจำกัดมากครับสื่อของเราที่มีต้องมองย้อนกลับไปวิทยุเป็นสิ่งสำคัญมากโทรทัศน์ไม่ต้องพูดถึงทีนี้ เข้าไป ปิดได้ไหมปิดได้เขาไม่สามารถทำได้ไหมคิดว่าอะไรได้
มัน
เป็นกลไก ที่ซับซ้อน
สิ่งต่างๆเนี่ย ยังใช้อยู่ในสังคมปัจจุบัน
เรา ขึ้นลงก่อนนะ อย่าลืมโอลิงตัวนี้อย่าให้หายเพราะว่าไม่งั้นเราไปกดกับกองมันจะถ้าไม่มีมันจะทำให้ฝุ่นเข้า
ใช่ครับใน ใช่ครับ ที่น่าสนใจนะครับเรื่องนี้ เป็นสารคดีที่มีชื่อว่า
เห็นเอาเราจะเปลี่ยนประเก็นก่อนต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนประเก็นก่อนแต่ตอนนี้
Social จะเป็น
ประเก็น
ปัจจุบันนี้มัน ใส่เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเขากำลังพยายามให้เราเชื่ออะไร อากาศที่มันแฝงเข้ามา
มันแฝงเข้ามาใน
การเป็นว่าการเป็นคนที่พี่เลี้ยงคืออนุสาวรีย์
หมดแล้ว
การสู้ ไปเล่นการสร้าง
ถ้ามีคัตเตอร์ไปไหน
แต่ลักษณะเดียวครับการแต่งกายที่แตกต่างไปจากยุคนั้นลำดับการเดินขบวนเพลงแต่งการทุกอย่าง เลยออกมาเป็นเช่นกันครับ
เชี่ย
ที่เริ่มต้นขยายผลจาก
ตอนนี้ต้องใช้ไอ้แผ่นอะคริลิกนะเว้ยเพราะว่าถ้าแผ่นอลูมิเนียมมันจะ
ทำให้คนนับสิบล้านคน ลุกขึ้นมาพูดว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง
ทำให้
และทีนี้การก้าวเข้ามาสู่การเป็นอาชญา
ใบมีดมันไม่คม แต่แผ่นอลูมิเนียมมันทนดี
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากสงครามในครั้งนี้เนี่ย
ไม่แผ่นเขียวเหมือนเขาตัดกระดาษไม่ได้
อะไรทำให้เขา คิดที่จะทำสารมันเลวร้ายคนเสียชีวิตมากมาย
มันอ่อนมันวางพื้นมันอ่อน แผ่นอะคริลิกมันแข็งไง
ว่าถ้าเกิดว่าเล่นการเมืองแล้วได้คะแนนนิยมสูง
มันก็ต้องหาแผ่นเขียวมาวางแบบนั้น
ได้คือ
อันนี้เราจะไม่ตัดตามรอยที่เราวาดนะเพราะว่าพอเราภาพรอยปุ๊บไปกับใส่ดินสอมันจะเล็กใช่ไหมล่ะแล้วก็ต้องตัดเผื่ออยู่แล้ว
เริ่มต้นเลย ฟัง ฟังนี่นะครับเหมือนจากจิ๊กซอว์ใช่ไหมพอเริ่มต้นชนะเลือกตั้งฮิตเลอร์ได้รับการแต่งตั้งในฐานะหัวหน้าพรรคที่มีคะแนนเสียงสูงที่สุดในรัฐสภานั่นคือ
มึงได้เดือนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไรชส์ทา
คลิปค่าคลิปอ่ะ
ภาพมันจะเห็นเลยครับฮิตเลอร์จับมือกับ
50,000แล้วเหรอ
สตา
กี่คลิปว่าที่มันทำเงินได้มึงอยู่ตอนนี้
จับมือเป็น
คลิปเลย
จาก
มันเริ่มคลิปละ 100 200เงี้ยนะ
ใน ว่าสามารถ
ไม่คิดว่า 20
ใช้อำนาจ
อ๋อต้องลงไปประมาณ 3,000 กว่าคลิปเนี่ยว่ะ
ในฐานะ พรรคการเมือง ใช้ประชาธิปไตยและนำไปสู่เผด็จการจบเรียบร้อย หลังจากนั้นฮิมเลอร์ปวดหัวฮิตเลอร์คิดว่าเรียกว่าเป็นการ และเป็นการเราเรียกว่า Der Führer ผู้นำสูงสุดยุคนั้นพอเริ่มต้นทำครับสิ่งสำคัญคือ ตำรวจคนยิว ติดสัญลักษณ์ดาวเดวิดแปะ
เลยต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้ให้รู้ว่าใครเป็นคน
ผมสัญลักษณ์เลย
เข้าใจไหม
นี่ก็ทฤษฎี
เข้าใจไหมนายพล
theory การตีตรา
เข้าใจครับ
ตอนนี้เวลาดูให้ดูนี้ด้วย
ตีตราใช่ มีว่าตีตราว่า
ดูตรงนี้ด้วยเนี่ยมันจะมีร่องมันเวลาตัดเนี่ยมันจะมีร่องตรงเนี้ยมีร่องอากาศเนี่ยนะไอ้ดูตรงเนี้ยต้องให้ตรงร่องอากาศ
ใครดีไม่ดีเหมือนกับสมมติตีตรา ไม่ดี ไม่ดีละ
คืออันนี้แบบ คนเห็นปั๊บ
ดูหน่อยไหมตรงไหมตรงร่องอากาศไหมถ้าตรงร่องอากาศปุ๊บเวลามันมีแวคคัมมามันจะต้องมาลงรูตรงนี้พอดี
เรื่องของ
เข้าใจไหม
เริ่มต้นมาปั๊บ ทำลายคนเริ่มต้นไปเรื่อยๆความน่าสนใจคือตอนแรกเกิดจากคน
เปลี่ยนไฟ
ขยายมันเป็นปฏิกิริยาเริ่มต้นไปเรื่อยๆ
แต่ตอนนี้ก็คือท่อน้ำมันเราไม่มีเราก็จะเปลี่ยนด้วย
ฮิตเลอร์รู้สึกจากการ
เปลี่ยนท่อน้ำมันด้วย
การที่สุดยาว
เพราะว่าท่อน้ำมันมันออก
กับประชาชนว่าเขาจะเอาเงินกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่และทำแบนำสู่ความยิ่งใหญ่คืออะไรครับรบกับอังกฤษ
แล้วมัน เราก็จะเปลี่ยนน้ำสุดไปเลย แล้วก็ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ตัด
ฝรั่งเศส และรัสเซียการดูเศรษฐกิจของฮิตเลอร์ที่เศรษฐกิจแบบเราเรียกว่าทำให้การผลิตสถาน
เรื่องตัดเรา สายมีดปาด
ถ้าเป็นยุคก่อนที่ฟองสบู่ในวอลสตรีท
ปาด เวลามันจะยาวแล้วเราก็ดึงกลับไว้
เศรษฐกิจ
ดึงกลับมันจะได้ไม่ต้องตัดทิ้ง
เขาไม่ได้
ให้มันสั้นก่อน
เศรษฐกิจ
เราใส่ได้
บริษัทนั้นบริษัทชื่อว่าเขาช่วย
ก็เก็บไว้ ไม่ ดูเป็นมืออาชีพ
ทำให้ประเทศเยอรมันกลับขึ้นมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งคิดดูแล้วกันในยุคนั้นซึ่งมีระบบไฟฟ้าบริษัทสร้างระบบไฟฟ้าทำให้เยอรมันสว่าง
เช็ดปุ๊บแม่งคือเดิม
คือทำการคลีนนิ่งครับ
ครับและก็เลยกลายเป็นว่ารวมกันเป็นแพ็กเกจครับ
จับเข้าไป สายดำคือสายน้ำมันนะสายขาวคือสายไหลกลับ
ที่
แล้วอันนี้ก็
หลอกคน
ค่อยๆใช้โอเค
เยอะ
ค่อยๆกดไล่แต่อย่าให้กดตรงมันจิ้มเดี๋ยวไอ้ยางถังมันจะขาด
ไม่ว่า คนที่อยู่ในโคก บางคนเป็นเยอรมันก็ได้ขอยกตัวอย่างคนนะครับ
แล้วมันจะน้ำมันรั่ว ค่อยกดไล่
ต้องใช้คำว่าหลอนนะครับเดี๋ยวมันไม่หลอนเฉพาะคนที่รู้เรื่องนะ อยากยกถึง ตัวอย่างคนคนหนึ่งคนนี้มีฉายาว่า
แล้วเมื่อกี้ที่เราให้เราเอาสั้นเข้าไปใช่ไหมตอนนี้มันไม่ถึงเราก็ดึงออกมา
มนุษย์ดึงไข่อย่างดรเขมสอนก็ไม่ง่ายนะที่นี่จบดรส่งไปครับถ้าเป็นดรดรดรเพราะมันเปิดเห็น
เข้าใจยัง
จบทางแพทย์และจบทางศาสนาคนคนนี้
ออกมาเราจะได้ไม่ต้องตัดทิ้งไงตอนนี้ดู
ไม่ต้องตัดทิ้งเวลาสายมันแตกได้ดึงขึ้นมาได้เลย
มีชื่อว่าโยเซฟ
ใช่แต่ส่วนมากถ้าสายมันแตกก็คือมันเสียหมดแล้ว
งานวิจัยของ
โอเคอันนี้ขึ้นมาแล้ว
คืองานวิจัยว่าจะแยกคนยิว
น้ำมันขึ้นแล้ว
คือสามารถถอดรหัสมนุษย์ได้จาก
นี่ไหลกลับ
กระดูกขาดังกล่าว
ไหลกลับ อันนี้เรามาดูด้วย
ก็เลยถึงชีเฟอร์
มาแยกไหลกลับ
โอเคอันนี้ก็คือ
รู้ว่าชีววิทยา
ที่เราล้างคาบูเมื่อกี้เพราะว่าอย่างแรกมันแยกน้ำมันไม่ขึ้นเพราะว่ามันสกปรกมีฝุ่นพอเราล้างเสร็จปุ๊บเราประกอบไปปุ๊บเวลาพอแยกปุ๊บโอเค
รู้ว่า อันนี้เป็นเยอรมันแท้ เป็นเยอรมันผสมชาติไหนหรือไม่ใช่ยิว ทำวิจัยจนเสร็จ เขาบอกว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงหน้าตาไม่ใช่เยอรมันแท้
มันต้องปั๊มขึ้นน้ำมันต้องไหลกลับ โอเคแล้วคราวนี้
เอ็กซ์
นี่เรา
เขาและแฟน
ก็จะใส่
ถ้ามีเชื้อยิวจะมีแต่ว่าปรากฏรูปกระดูกคางที่ไม่เหมือนกับกระดูกคางเยอรมัน
ก็ยัง
เร่ง
เธอมีเชื้อของสวีดิช
เขาเร่งก็จะมีร่องมันนะ
และแต่งงานดร.
ร่องมัน โอเคตั้ง
นะครับ ดรทั้งสองนั้นเข้าอยู่ในบำบัดและยังมีคนอีกจำนวนมากมายที่เชื่อว่า
กดติดหน่อยด้วย คาบูไม่คาบูใหม่นะคาบูนี่
สิ่ง
เก้า
คือคาบูทำความสะอาดคาบูเก่าทำความสะอาดไม่สงสัยเปลี่ยนคาบูใหม่ไม่ใช่นะอันนี้คาบูเก่า
ย้ำนะไม่ใช่ทั้งหมด
อันนี้คือผมล้างสะอาดมาก
เราล้างทำความสะอาดครับเพราะว่าต้องให้
เพื่อนบ้าน อยู่ด้วยกันและเป็นเพื่อนกันเฮ้ยมันยังไม่ไหว
สะอาดแล้วตัวนี้ก็เป็นแผ่นเหล็กที่มันหล่นหายเมื่อกี้เราก็ใส่ตรงนี้
หันมามองด้วยสายตาประชาไอ้นี่ไม่ใช่พวกเรา นอกจากนี้
เพราะมันเป็นไอตัว
เยอรมันตอนใต้ตอนใต้นะครับเป็นคาทอลิกตอนเหนือเป็นโปรเตสแตนต์ตอนไหน
ท่อระบายไอ
ไม่ละเอียดมาก
จะเป็นตอนใต้ไปแบบวัน
มันจุกจิกเลยเหรอ
อาทิตย์
อะไรนะ
เห็นไหมคนเยอรมันพวกคนเดียวเขานับถือศาสนาครับ
มันจุกจิกอ่ะ มึงไม่ชอบทำเนี่ย มึงไม่ชอบทำเบนซินไงมึงเลยคิดว่ามันจุกจิก
นำไปสู่การกระทำความรุนแรง
กูชอบทำกูไม่ชอบดีเฟนเพราะว่ากูไม่ชอบน้ำมันดีเฟน
ซึ่งต่อมา
ดีเฟนน้ำมันมันลื่นมือมันไม่แห้ง
ไม่ใช่เฉพาะคนในเยอรมันคนยิวที่ไหนก็ตามที่เราเอื้อมถึง
เข้าใจไหม แต่ดีเซลมันทำง่ายเพราะมีแต่ mark ไง mark ใส่อย่างเดียว
ใช่ แค่เดินผ่านเก็บสีก็ติดแล้ว ยิ่งคือแค่ปั๊ม ติด
ก็แค่นั้นเองที่มันไม่ติดเพราะว่าปั๊มมีปัญหาจ่ายน้ำมันไม่ออกหรือจ่ายน้ำมันมากไปก็ท่วมใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็ตั้งปั๊มแค่นั้นตั้งปั๊มแกควรผ่อนตาม
ไม่ติด
ในขณะที่ตัวฮิตเลอร์เองก็ไม่ใช่
แต่ควรอ่อนตามก็เหมือนตามอ่อนย้อนแก่แหละ
เพียว
นั่นแหละ
เหมือนไอ้ตั้งไฟของเบนซินนั่นแหละ
โอเค ในบางคนบอกว่า
คราวนี้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็เช็คก่อนว่าเครื่องมีแรงอัดไหมโอเคหลังจากที่แรงอัดมันดึงแล้วมันไม่ค่อยดี
ไม่ใช่เยอรมันเนาะอย่างน้อยไม่ใช่คนที่ สองยิ่งใหญ่กว่าออสเตรีย ไม่รู้นะครับ
เราก็ปั๊มน้ำมันก่อนเอาโชว์หน่อย
คือเยอรมันจะติด
โชว์วิ
ติดเลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นใคร
โอ้ติดเลย ติดเลยแต่ต้องตั้งคาบูก่อน
ก็แตกต่างกัน
โอ้ยังไม่ได้ตั้งนะ
แต่ตัวก็ถือว่าอย่างน้อยที่สุดเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีเชื้อยิวแต่
เพราะว่า ต้องใช้ไขควงของมัน
ที่เรียกว่า หลอกตัวเองหลอกตัวเองสำเร็จสมบูรณ์แบบ
มึงมาดูตรงนี้ มึงมาดูในรู
หลอก บวกกับสถานการณ์ครับก็เลยกลายเป็นว่าคนเยอรมัน
ในรูตรงนี้มัน เห็นไหม มันต้องใช้ไขควงพิเศษ
จำนวนมากที่ไม่ใช่คนยิวเริ่มต้นคิดแต่แล้วครับเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นจากการที่เราสามารถต่อจิ๊กซอว์เขาต่อจิ๊กซอว์ของคนสำเร็จ
แล้ว เราตั้งขัน สุด ขันสุดคลายออกมา5 รอบก็คือ mark ไว้ตอนนี้เราขันสุดตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เริ่มต้นจาก หนังสือพิมพ์
ก็เอา
แผ่นฟิล์มแผ่นฟิล์มอันนี้สำคัญนะครับว่าบางคนจะมองว่า ฮิตเลอร์ การที่สามารถจับตัวเขาเนี่ยนะครับมาขึ้นศาลอาชญากรสงครามและมีหลักฐานเพราะฮิตเลอร์เป็นคนบอกมา
ข้างเดินเบาเข้าไปอีกหน่อยนึง
ชื่อรีฟ
เราติดแล้ว
เป็นคนทำ footage ถ่ายทุกทีใช่ไหมครับต่อถ่ายนี่เป็นคนบอกเพราะไม่มีหลักฐานครบ
ติดแล้วแต่เหมือนน้ำมันมันยังน้อยไป ไป รอบ
ทุกสิ่งอย่างเพื่อไปโชว์โรงหนังโอเคซีมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่มากก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าหลอนคนด้วย
ได้ เพราะว่ารอยแม่งกลัวปากวาล์วเสียมากเลย
มิติต่างๆการทำหนังไม่เกี่ยวนะครับหลอนคนเลยหนังสือพิมพ์
กลัวปากวาล์วเสียมากเลย
ปราศรัย วิทยุงานของถ้าเป็นศูนย์กลางพรรคที่เมืองเนือร์นแบร์กซึ่งผมไปนะประมาณ 1ปี
โอ้นี่ ไอ้รอยนี้เรามันยังลงไม่เออน้ำมันไม่ลงไอ้นี่มัน
เป็นผู้
ตวัดขึ้นมา
เหมือนโชว์นั่นแหละครับก็คือการต่อจิ๊กซอว์ต่อคนเยอรมันคิดอย่างเดียวว่าเราต้องยิ่งใหญ่ คนไทยฟังจะงงว่ามันกำลังจะพาไปสู่เผด็จการและมันกำลังจะพาไปสู่การรบต้องยอมรับว่า sentiment ของคนเยอรมันยุคนั้นคือทวงความยิ่งใหญ่กลับคืนมาไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำอีกต่อไป
แต่จุดจบคืออะไรคะสุดท้ายปลายทาง
หนาแล้วพวก
ของสงคราม
เอาไป
อยากให้พี่วิทย์เล่าจุดจบของมัน
จบว่าเยอรมันพ่ายแพ้สงครามนะครับ คนเริ่มต้นหันมามองแล้วเราทำอะไรลงไปมรดกภาพย้อนใครก็ตามครับที่ไปเยอรมันและเกิดเผลอไปพูดเรื่องนี้เข้า
ก็บอกไม่
ปฏิกิริยาเขาไม่ได้โกรธนะครับว่าเราว่าเขาปฏิกิริยาคือเฮ้ย
ไม่จริงหรอกไม่ได้หรอก
ขออธิบายฟังเลย
เขารู้สึกผิด
ทันทีครับเหมือนวันหนึ่งครับถอดปลั๊กกลับมาเหมือนเดิมเฮ้ย เราทำอะไรกับเพื่อนบ้านเราวะ อยู่ไหนอะอยู่มาวันหนึ่งคือพอมันจบปั๊บถอยกลับมา ที่บ้านตัวเองหลังจากรู้ว่าเพื่อนบ้านของเพื่อนบ้าน มันไปไหนอะ
ไม่มา ไม่มาเลยเดี๋ยวผมจะบอกยัง
เอง ไอ้คนนี้เห็นลูก
ยังไม่บอก
เฮ้ย เพื่อนกูนี่เพื่อนไปไหนอะเพื่อนมาที่ไหน ตกใจ ครับว่า